มอมแมมสกปรกโสโครก จับอาบน้ำเลย นี่เนี่ย สบาย สบาย สบายครับ เป็นผู้หญิงสบายค่ะ อาบน้ำ โอ้ ชอบมากเลย ชอบอาบน้ำ มีบุญชอบอาบน้ำค่ะ สบายตัวค่ะ หาไปทางเล่นเพื่อเห็นไหม เข้าใจไหม